ข่าวบันเทิงในครั้งนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการแอบบอกใบ้ชื่อลูกสาวหรือเปล่า
ค่ะ เออ
อ่าคุณพ่อน็อตคุณพ่อน็อตแอบโปะหรือเปล่าเนี่ยรอบนี้
เออค่ะ
โดยต้องบอกเลยครับว่า เหล่าบรรดาแฟนคลับต่างตั้งตารอเลยครับว่าเอ่อลูกสาวจะชื่อว่าอะไร
อืม
เรียกง่ายว่าเรียกง่ายๆว่าตั้งหน้าตั้งตารอเลยก็ว่าได้สำหรับที่จะเห็นหน้าลูกสาวนะครับใกล้เข้ามาแล้วเพื่อที่จะลืมตาดูโลกนะสำหรับพ่อน็อตนะครับวิศรุตสามีหนุ่มสุดหล่อของซุปตาสาวคุณแม่ชมพู่อารยา เพราะตั้งแต่ทราบข่าวดีว่าภรรยาตั้งท้อง คุณพ่อก็แอบดูเก็บอาการไว้ไม่อยู่
เออ
เหมือนจะเอ๊ะเห่อหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ
เออค่ะ
ล่าสุดครับน็อตวิศรุตได้มีการโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา และมีแน่นอนครับว่าพี่ชายสุดหล่อทั้งสองฝาแฝดไม่ว่าจะเป็นสายฟ้าสายฟ้าพายุร่วมเฟรมด้วย
ค่ะ
เพื่อเป็นการโปรโมทแบรนด์เสื้อผ้าของครอบครัว พร้อมกับมีการใส่แคปชั่นอีโมจิรูปสายฟ้าพายุ และตัวการ์ตูนหน้าน้องหมา ปิดท้ายเป็นสัญลักษณ์ตามลายของเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่ งานนี้เหล่าแฟนๆก็ต่างเข้าไปคอมเมนต์กันแบบรัวๆ โดยชาวเน็ตต่างลุ้นกันครับว่าคุณพ่อจะปล่อยโป๊ะแอบใบ้ชื่อลูกสาวอีกหรือไม่
อืม
เพราะว่าได้มีการตีความกันแบบจริงๆจังๆเลยว่าเอ๊ะน้องหมาตัวนี้การ์ตูนตัวนี้ที่ใช้เป็นโลโก้เนี่ยมันเป็นการ์ตูนเรื่องโปรดของพี่สายฟ้าพายุที่ชอบดูนั่นก็คือเรื่องเอ่อพอพาโต้
ค่ะ
แน่นอนครับว่าในเรื่องในการ์ตูนเรื่องนี้
อืม
มีตัวละครอยู่หนึ่งตัวที่ชื่อว่าสกาย
อ๋อ
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการแอบบอกใบ้หรือไม่แต่อย่างใดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างรอที่จะ
ค่ะ
ได้เห็นหน้าของลูกสาวแม่ชมกันแล้วเลย
อืม